เอาละครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกันสู่ช่อง Dace นะครับโอ้โหวันนี้เมื่อกี้นี่เพิ่งจะไปถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งมาเลยครับวันนี้ต้องมาถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เพราะว่านะครับตอนนี้นะครับ Deepwoken นะครับมีการแบบเหมือนกับการฉลองนะครับผมยอดผู้เข้าเยี่ยมชมเกมนี้เนี่ย1 billion ครับผมหรือประมาณ 1,000 ล้านคนนั่นเองนะครับที่ทำการเยี่ยมชมเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมนะครับเลยได้ทำการจัดนะครับการฉลองนะครับผมก็คือจะมีการลดราคานะครับผมของ Product ทุกอย่างในเกมนะ Product ทุกอย่างในเกมจะถูกลดราคานะครับ 50% นะทั้งแบบราคาเกมนะครับผมราคาสุ่มเผ่าแล้วก็จะมีในส่วนของการ buy back นะครับหรือว่าซื้อเกิดใหม่นะครับผมก็เป็นการช่วงลดราคาเหมือนกันก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับใครที่มี build ที่แบบสล็อตที่แบบอยู่ในดูไว้นะครับแล้วแบบอยากจะชุบอะรอจังหวะที่แบบจะมีตังชุบนะครับก็เลยต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ชุบตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ลด 50% อีกทีตอนไหนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมนั่นก็คือนอกจากจะมีเรื่องของการลดราคาแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องเร่งมือกันหน่อยก็คือมันมีโอกาสนะครับผม drop rate เพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่านั่นเองนะครับก็คือของเนี่ย drop เยอะขึ้นนะครับผม 4 เท่าเลยนะก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเริ่มไปตีบอสกันนะช่วงนี้นะครับอย่างเช่นน้องผมเนี่ยเขาก็จะไปตีบอสตัว Maestro กันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังคือตอนนี้มันเป็นช่วงเช้าเว้ยช่วงกลางวันอะถ้าสมมติไปตีบอส Maestro อะมันเป็นตัวที่แบบมันไม่มี stun อะตอนนี้ไม่มี stun แล้วช่วงเช้าอะมันมีโอกาสที่เราจะได้เซิร์ฟที่ไม่ดีนะครับถ้าตีบอส Maestro ตอนช่วงเช้าเนี่ยผมก็เลยไปตีบอสตัวง่ายๆอย่างเช่น Fury Man แล้วกันนะเพราะว่า Fury Man ก็ถือว่าได้ของที่ค่อนข้างดีเหมือนกันสามารถเอาไปสุ่ม belt สุ่มอะไรได้นะครับก็เลยเดี๋ยวเรามาลองตีกันนะครับว่ามันจะได้คูณ4เท่าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามี4เท่าเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างมันจะคุ้มหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มนะ โอ้โหกล่องใหญ่มากเฮ้ยกล่องใหญ่ขึ้น อ้าวไหนเรามาลองเปิดดูดิเอ้ยเราขอลองคุยกับ Fishman ก่อนนะครับว่าฤดูนี้ winter นี่ได้อะไร winter ได้กล่องมาอีกกล่องนึงโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องนี้ก่อนเลยมีอะไรหรอกอย่าไปคาดหวังกับไอ้เหี้ยกล่อง เดี๋ยวดูกล่องนี้สิ อ้าว Smith Alloy โอ้โหก็ถือว่าใช้ได้อยู่ Smith Alloy เนี่ย แล้วก็พวก gem นะครับ Smith Alloy ก็ไปตีพวกดาบนะครับพวกที่มีดาวไม่ครบ3ดาวนะครับก็ไปใส่ Fury Man เสื้อผ้า Fury Man ก็เรายังไม่มีบูปินพอดีเลยมาก็มา ดูบูปินพอดีอ้าว Armor Needle นะครับเปลี่ยน stat เสื้อผ้านะ ก็คือกูไม่รู้หรอกกูไม่เคยใช้นะว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่ารู้ว่ามันคืออะไรอ่ะดูกล่องที่4มีอะไรมาก นั้น ก็ Fisherman Coat นะครับ อุ้ยก็ถือว่ามัน drop ของหายากอะเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ของที่แบบเราต้องการอะก็คือค่อนข้างมั่นใจว่านี่น่าจะเป็นของที่ดีใช้ได้ แต่ที่แน่ๆคือขายได้ตังค์นะครับ ตอนนี้ก็ไปขายกัน กระเป๋าเต็มแล้วเหรอได้มัน drop ของเยอะด้วยนะ ได้อะ อุ้ยแบบเมื่อกี้เข้าไปทีเดียวแบบกระเป๋าเต็มเลยอะทุกคน ดูดินะครับ แล้วก็ได้ของที่แบบ Smith Alloy อย่างเงี้ยเมื่อกี้ใช่ป่ะ เราได้ Smith Alloy มา Smith Alloy แล้วก็เป็น Armor Needle นะครับถือว่าแบบของหายากอ่ะมัน drop ค่อนข้างไวอ่ะ ปกติมันก็อาจจะไม่ drop เร็วขนาดนี้นะของพวกเนี้ย เนี่ยขายได้ทีละ2,600ไอ้เหี้ย พลาดไปแล้ว มาสิมาสิมาสิมาไหนดูของหน่อย มาดูล่ะมาดู อ้าวไม่มีอะไรกล่องแรกอ้าวกล่อง2มาอ้าวไม่มีอะไรครับกล่อง2อ้าวกล่อง3ไม่มีอะไรครับครับ อ้าวกล่อง4ก็ไม่มีอะไรครับไอ้เหี้ยแม่งหลอกลวงกูแล้วอ้าว Fury Code อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยคือผมคิดว่านะ ไอ้บอสที่รู้สึกว่าสู้คุ้มที่สุดน่าจะเป็นบอสไอ้ไมสโตนั่นแหละนะเราน่าจะออกไปนี่เพื่อไปสู้กับบอสไมสโตว่ะนะผมคิดว่านั่นเราน่าจะต้องไปสู้กับไมสโตว่ะถึงจะได้คุ้มนะผมเห็นเขาน้องเขา cap ของมาค่อนข้างดีเลยอะ
A few minutes later.
บอส มาสโตร อ้าวดีนะ ping ดีวันนี้ตอนนี้ ping ดี พอเปิดให้ที่ต่อเลย โดน กูจะหลุดพ้นจากแม่งไหมวะเนี่ย กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ กูจะระบายโทสะกับพวกมึง พวกเหี้ยกูจะระบายโทสะกับพวกมึง มาเถอะไอ้พวกเหี้ยมาได้หมด เข้ามาดีอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ มึงว่ากูระบายเกินไปปะว่ากูแบบ ว่ากูโกรธเกินไปปะ ว่ากูทำตัวไม่ดีอ่ะตัวกูเป็นคนไม่ดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ แต่ก็รู้สึกว่าคุ้มนะ ก็รู้สึกว่าคุ้มอ่ะกับการเป็นคนไม่ดีคนหนึ่งอ่ะ <laughs> มึงดูดิ กูก็รู้สึกว่ากูคุ้มนะกลับไปเลยกูจะกลับไปสู้กับตัวเดิมถ้ากูยังแพ้อีกแล้วก็อันนี้ก็คือจบกันแล้ว
A few inches later.
ยอมแพ้ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ต้องดูหรอก เอาล่ะครับทุกคนผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะพวกนายก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะว่ามัน drop คูณ4จริงๆนะตั้งแต่ฟิลลี่แมนแล้วแต่กูแค่แบบ มาโชว์กากให้ดูเฉยๆอ่ะกับไอ้ตัวบอสอันนั้นอ่ะ มาเซโต้อ่ะ <laughs> กูแค่มาโชว์กากให้ดูเฉยๆแล้วพวกมึงก็อย่าลืมไปเล่น Deepwoken กันเยอะๆนะเพราะช่วงนี้เขาแจกของแล้วก็ลดราคาหลายๆอย่างด้วยนะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยก็เจอกันครับผมสำหรับวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้โหแล้วกูจมเดฟรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสู้กับบอสตัวนั้นน่ะโอ้ย